สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หู เอ ไอ เมาท์หนังสือครับผม เปิดประเด็นกันแบบตรงๆเลยดีกว่านะครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าแบบเอ่อแบตเตอรี่ชีวิตของเราเนี่ย มันกระพริบเตือนเป็นสีแดง ใกล้จะหมดหลอดเต็มทีแล้ว
โอ้โห เป็นคำถามที่จี้ใจดำคนยุคนี้มาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
โดยเฉพาะอาการวันจันทร์สีเทาเนี่ย
เหมือนเป็นกันทุกวันเลย
ใช่ค่ะ ในยุคที่แบบทุกอย่างมันเร็วไปหมด เต็มไปด้วยความกดดันการแข่งขัน แล้วก็ภาวะหมดไฟที่เหมือนเป็นโรคระบาดเลยนะคะ การมองหาวิถีชีวิตที่มันเรียบง่าย จะมีความสุขจริง ๆ เนี่ย มันกลายเป็นสิ่งจำเป็นไปแล้ว
อืม ฟังแล้วพยักหน้าตามเลยครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าวันนี้เรามีเหมือนเป็นยาวิเศษ
ยาเลยเหรอคะ
หรือจะเรียกว่าเป็นตั๋วเครื่องบินทิพย์ก็ได้ ที่จะพาเราวาบหนีจากความวุ่นวาย ไปเติมพลังใจกัน กับหนังสือเล่มนี้เลยครับ ปรัชญาความสุขไม่มีวันหมดจากหมู่บ้านแอฟริกา
แค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆ พัดมาแล้วนะคะ
ใช่เลยครับจากก็ก่อนจะไปเจาะลึกกันต้องให้เครดิตก่อนเลย นี่คือผลงานของคุณฮิซุอิโคทาโร่แล้วก็คุณโชเกน ศิลปินชาวญี่ปุ่นที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในแอฟริกาจริง ๆ นะครับ ฉบับภาษาไทยแปลโดยคุณณัฐกฤตา เพ็ญกุลจากสำนักพิมพ์วีเลิร์นหรือวีเลิร์นที่เราคุ้นเคยกันดี
อ๋อค่ะ
คือหนังสือเล่มนี้มันเกิดจากการพบกันของคนสองขั้วเลย ที่นำเอาภูมิปัญญาจากหมู่บ้านที่ชื่อว่าบุญจุ ในประเทศแทนซาเนียมาเล่าให้เราฟัง
น่าสนใจมากค่ะ เหมือนเป็นการเดินทางกลับไปหาอะไรบางอย่างที่เราลืมไป
ใช่ครับ งั้นเรามาเริ่มสำรวจกันเลยดีกว่าว่าปรัชญาจากหมู่บ้านบุญจุเนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ได้เลยค่ะ
มาที่ข้อแรกเลย ข้อนี้ผมอ่านแล้วแบบ โหต้องขยี้ตาเลยครับ คือมุมมองที่เขามีต่อความผิดพลาด
ความผิดพลาดเหรอคะ
ใช่ครับ ที่หมู่บ้านบุญจุเนี่ย เวลาใครทำอะไรผิดพลาดหรือทำอะไรเปิ่นเปิ่นโกโก้ขึ้นมา แทนที่เขาจะตำหนิ เขากลับยิ้มแล้วพูดว่า โอ้โห ดูมีความเป็นมนุษย์ น่าเอ็นดูจัง
โห หยุดตรงนี้ก่อนเลยค่ะ นี่มัน มันเหมือนจะเรียบง่ายนะคะ แต่ถ้าคิดดีๆ มันท้าทายระบบคุณค่าของสังคมเราทั้งระบบเลยนะ
จริงมากครับ
คือในโลกของเราโดยเฉพาะในที่ทำงาน ความผิดพลาดมันคือสิ่งที่ต้องกำจัด
ใช่ ต้อง perfect
ใช่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของความไร้ประสิทธิภาพ แต่ที่นั่นความผิดพลาดกลับกลายเป็นเครื่องยืนยันความเป็นมนุษย์
ความไม่สมบูรณ์แบบกลายเป็นเสน่ห์เฉยเลย
แต่อันนี้ก็แอบสงสัยนิดนึงนะคะว่า ถ้าเรามองว่าทุกความผิดพลาดมันน่าเอ็นดูไปหมดเนี่ย มันจะเสี่ยงทำให้คนขาดความรับผิดชอบไปเลยหรือเปล่าคะ แบบทำพลาดก็ไม่เป็นไรน่าเอ็นดูดี แล้วก็ทำพลาดซ้ำ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ตอนแรกผมก็แอบคิดเหมือนกัน แต่พออ่านลึกลงไปเนี่ย เจตนาของมันไม่ใช่การปล่อยปละละเลยนะครับ แต่การแยกตัวตนของคนออกจากความผิดพลาด
ๆอ๋อ
คือคนทำผิดพลาดไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นเป็นคนล้มเหลว เขายังต้องแก้ไขนะ แต่กระบวนการแก้ไขมันเกิดจากความเข้าใจไม่ใช่ความกลัว
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางใจ หรือ psychological safety นั่นเอง ซึ่งมันมีผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับเลยนะ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกกลัว สมองส่วนที่ใช้แก้ปัญหามันจะทำงานได้ไม่ดี
อ๋อ ครับครับ
แต่พอเรารู้สึกปลอดภัยเราจะมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น มันตรงกับแนวคิดตะวันตกเรื่อง self compassion หรือการเมตตาต่อตนเองเป๊ะๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราส่งงานผิดให้หัวหน้า แล้วหัวหน้าเดินมาตบไหล่เบาๆ แล้วพูดว่า อ้าว พลาดเหรอ น่าเอ็นดูดีนะ ไปแก้มาใหม่ให้ดีล่ะ
โอ้โห บรรยากาศการทำงานคงจะเปลี่ยนไปเลยนะคะ
ใช่ไหมครับ แต่ถึงคนอื่นไม่พูดกับเราแบบนี้ เราก็พูดกับตัวเองได้นะ
อืม อันนี้สำคัญ
เออ พลาดไปหน่อย น่าเอ็นดูอย่างเรา แค่นี้ใจก็เบาขึ้นเยอะแล้ว
เป็นการเปลี่ยนเสียงนักวิจารณ์ในหัวให้กลายเป็นเสียงของเพื่อนที่เข้าใจเราจริง
มาต่อกันที่ประเด็นที่ สอง ครับ อันนี้เรียกว่าปฏิวัติความคิดคนเมืองเลย
ๆ คืออะไรคะ
ที่หมู่บ้านบุญจุ เขามีแนวคิดว่าการพักผ่อนคืองานหลักครับ
ฮะ จริงเหรอคะ
ครับ ส่วนการทำงานเนี่ยคือสิ่งที่ทำหลังจากที่เราพักผ่อนจนเต็มอิ่มแล้วเท่านั้น
โอ้โห นี่คือการพลิกกลับของพีระมิดค่านิยมเลยนะคะเนี่ย คือสังคมเราจะถูกสอนว่า work hard play harder ทำงานหนักก่อนแล้วค่อยพัก
ใช่เลย
แต่ที่นั่นสุขภาวะหรือ well-being มาก่อน ผลิตภาพหรือ productivity เสมอ
ใช่ครับ แล้วที่พีคไปกว่านั้นคือ การเบียดเบียนเวลาพักผ่อนของตัวเองเนี่ยถือเป็นเรื่องน่าอายมากในหมู่บ้านนี้
น่าอายเลยเหรอคะ
ครับ คือถ้าในออฟฟิศเราใครทำโอทีถึงตีสองอาจจะถูกมองว่าขยัน
เป็นดาวเด่นเลย
แต่ที่นั่นอาจจะโดนมองว่าคุณบริหารจัดการพลังงานชีวิตไม่เป็นหรือเปล่า
อืม แต่ตรงนี้ก็น่าจะมีคนฟังแย้งในใจนะคะว่า พูดน่ะง่ายสิ
ครับครับ
ฉันมีค่าบ้าน ค่ารถ ค่าเทอมลูกต้องจ่าย จะให้เอาเวลาไปพักผ่อนแล้วใครจะหาเงิน
เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ แล้วในหนังสือเขาก็ไม่ได้บอกให้เราลาออกจากงานไปนอนทั้งวันนะ
ค่ะ
แต่แก่นของมันคือการเปลี่ยนทัศนคติครับ คือให้มองว่าการพักผ่อนไม่ใช่รางวัล แต่เป็นวัตถุดิบที่สำคัญที่สุด
อ๋อ เหมือนน้ำมันรถ
ใช่เลยครับ เหมือนรถต้องเติมน้ำมันถึงจะวิ่งได้ มันไม่ใช่เรื่องของปริมาณเวลา แต่เป็นเรื่องของการให้ความสำคัญ เช่น ตัดสินใจเลยว่าจะไม่เช็คอีเมลงานหลังสองทุ่ม
อืม
หรือการใช้เวลาพักกลางวันเพื่อพักจริง ๆ ไม่ใช่กินไปทำงานไป
สิ่งเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้คือการประกาศกับตัวเองว่า พลังงานของฉันสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง
ถูกต้องครับ มันคือการปฏิวัติจากข้างใน
ซึ่งมันท้าทายค่านิยม hustle culture ที่บอกให้เราต้อง active ตลอดเวลาอย่างจังเลยนะ
จริงครับ
วัฒนธรรมนั้นมองความเหนื่อยเป็นเครื่องหมายของความสำเร็จ แต่ชาวบุญจุมองว่ามันคือสัญญาณของการล้มเหลวในการดูแลตัวเอง
ฟังแล้วจี๊ดเลย ใครที่กำลังฟังอยู่ตอนดึกๆ เพราะยังปั่นงานไม่เสร็จ ชาวบุญจุเขาฝากมากระซิบข้างหูว่า ไปนอนก่อนเถอะ
ค่ะ
ในหนังสือมีประโยคหนึ่งที่ผมชอบมาก เขาเปรียบเทียบว่า ถ้าแก้วน้ำของเราว่างเปล่า เราจะเอาน้ำที่ไหน ไปเผื่อแผ่ให้คนอื่นดื่มได้ล่ะ
จริงที่สุดเลยค่ะ ถ้าเราไม่มีพลังงานในตัวเอง เราจะเอาพลังที่ไหนไปรัก ไปดูแลคนอื่นได้
นั่นสิครับ การพักผ่อนเลยไม่ใช่ความขี้เกียจ
แต่คือความรับผิดชอบต่อตัวเองและคนรอบข้าง
สุดยอดจริง ๆ ครับ และเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนี่เลยครับ คือประเด็นที่ สาม ที่สำคัญไม่แพ้กัน
ค่ะ
คือศิลปะการสื่อสาร ในหมู่บ้านบุญจุมีกฎเหล็กข้อแรกเลยคือ เมื่อทะเลาะกันต้องคืนดีกันภายในวันนั้น
โห ห้ามข้ามคืนเด็ดขาด
ใช่ครับ
กฎข้อนี้เป็นเหมือนกลไกป้องกันสังคมที่ฉลาดมาก ๆ เลยนะคะ เพราะในทางจิตวิทยา ความขัดแย้งที่มันคาราคาซัง มันจะนำไปสู่การคิดวนเวียนซ้ำไปซ้ำมา
อืม
ซึ่งเป็นบ่อกเกิดของความเครียดเรื้อรังเลย การบังคับให้ต้องเคลียร์ใจกันก่อนตะวันตกดิน มันคือการตัดไฟแต่ต้นลมจริง
ไม่ปล่อยให้เป็นดินพอกหางหมูทางความรู้สึก แล้วก็มีอีกแนวคิดหนึ่งที่เชื่อมกันแล้วผมประทับใจมาก
ๆ อะไรคะ
เขาเรียกว่าวาทศิลป์แห่งการโอบกอด หรือ hugging speech
แค่ชื่อก็น่ารักแล้วค่ะ
มันคือแนวคิดที่ว่า เวลาเราจะพูดกับใคร ให้เราพูดด้วยความรู้สึกเหมือนเรากำลังโอบกอดเขาอยู่จริงๆ
อ๋อ
คือเจตนาและน้ำเสียงที่เราใช้มันสำคัญกว่าตัวคำพูดเสียอีก
การสื่อสารไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนข้อมูล แต่การแลกเปลี่ยนความรู้สึกดีๆ
ใช่ครับ
ปรัชญานี้มันเหมือนยาแก้พิษของสภาวะความโดดเดี่ยวในเมืองใหญ่เลยนะคะ เพราะมันเปลี่ยนบทสนทนาธรรมดาให้กลายเป็นการสร้างความเชื่อมโยงทางใจขึ้นมาได้
เห็นภาพชัดเลยครับ แล้วมันเป็นสิ่งที่เอาไปปรับใช้ได้ทันทีเลยนะ
ยังไงคะ
อย่างเช่น ลองเปลี่ยนวิธีถามคนใกล้ตัว จากการถามแบบห้วนๆว่า กินข้าวยังเป็นการถามด้วยน้ำเสียงที่ใส่ความห่วงใยลงไปจริง ๆ เหมือนเรากำลังใช้เสียงกอดเขาอยู่
อืม
แค่เปลี่ยนเจตนาข้างใน ความรู้สึกของทั้งคนพูดและคนฟัง มันเปลี่ยนไปเลยนะ
ถูกต้องค่ะ มันคือการใส่หัวใจลงไปในทุกคำพูดของเรานั่นเอง
ครับผม พอมานั่งคุยเจาะลึกกันแบบนี้แล้ว มันรู้สึกอิ่มใจมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
สรุปรวบรวมข้อคิดที่เราได้จากหมู่บ้านบุญจุวันนี้ก็คือ การยอมรับความผิดพลาดว่าเป็นเรื่องน่าเอ็นดู
การให้ความสำคัญกับการพักผ่อน
การสื่อสารกันด้วยหัวใจที่อยากจะโอบกอดกันและกัน
และที่สำคัญคือการมองว่าความสุขของเราทุกคนเชื่อมโยงถึงกัน
ใช่ครับ
และถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีกนิดนะคะ จะเห็นว่าปรัชญาเหล่านี้จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่หรือเรื่องแปลกอะไรเลย
อืม
แต่มันคือความจริงสากล เป็นเหมือนสามัญสำนึกที่มนุษย์เราเคยมีร่วมกัน แต่สังคมยุคใหม่ได้ทำให้เราหลงลืมมันไป การได้อ่านหนังสือเล่มนี้จึงเหมือนกับการรื้อฟื้นความทรงจำของจิตวิญญาณเลยค่ะ
โอ้โห พูดได้ลึกซึ้งมากครับ และแน่นอนว่าที่พวกเราเอามาเมาส์ให้ฟังกันในวันนี้ เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ
แค่น้ำจิ้มก็อิ่มแล้วนะคะ
ในเล่มจริงยังมีเรื่องราวการผจญภัยของคุณโจเกนที่ทั้งสนุกและซาบซึ้ง และก็ยังมีภาพวาดศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของแอฟริกา ที่เรียกว่าทิงกะทิงกา สีสันสดใสฝีมือคุณโชเกนเอง
อ๋อ ที่เป็นภาพวาดสัตว์น่ารักๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แค่ได้เปิดดูก็รู้สึกเหมือนได้รับการบำบัดจิตใจแล้ว
เป็นหนังสือที่เยียวยาได้ครบทุกมิติเลยค่ะ ทั้งตัวอักษร ข้อคิด แล้วก็งานศิลปะ
ถูกต้องครับ ขอย้ำชื่อหนังสือกันอีกครั้งนะครับ ปรัชญาความสุขไม่มีวันหมดจากหมู่บ้านแอฟริกา เขียนโดยคุณฮิซุยโคทาโร่ และคุณโชเกน แปลโดยคุณณัฐกฤตา เพ็ญกุล จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิร์นหรือว่าวีเลิร์นครับ
ไปหาซื้อมาอ่านกันนะคะ
ครับผม รับรองว่าเป็นหนังสือที่จะอยู่ข้างๆ เราไปได้อีกนานแน่นอน และที่สำคัญช่วยกันสนับสนุนเจ้าของผลงานลิขสิทธิ์กันด้วยนะครับ
เป็นการลงทุนเพื่อความสุขที่คุ้มค่ามากค่ะ
และสุดท้ายนี้ถ้าอยากมานั่งเมาส์หนังสือดีๆ เติมพลังบวกแบบนี้ด้วยกันอีก ก็อย่าลืมฝากรายการคู่หู เอ ไอ เมาท์หนังสือของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งๆ ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ จากพวกเราสำหรับวันนี้
ขอให้ทุกคนได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ
ขอตัวไปพักผ่อนทำตัวน่าเอ็นดูบ้างแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ